การบริจาคที่ดีที่สุด ในวันกิยามะห์ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่าหนึ่งในเจ็ดกลุ่มที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ก็คือ คนที่บริจาคและเก็บซ่อนมันไว้เป็นความลับ กระทั่งมือซ้ายของเขาไม่รู้ ในสิ่งที่มือขวาของเขาได้จ่ายออกไป บันทึกโดยอันบุคอรี สอง การบริจาคในตอนที่มีความตระหนี่และสุขภาพแข็งแรงดี พวกเราบางคนบางทีก็เพิ่งจะได้บริจาค ตอนที่ประสบกับความเจ็บป่วย หรือบททดสอบต่างๆ โดยหวังว่าอัลลอฮ์จะทรงให้หายดี หรือผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตไปได้ แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกไว้ก่อนแล้วว่า การบริจาคที่ดีที่สุดคือการที่ท่านบริจาคขณะท่านแข็งแรงดี มีความรู้สึกตระหนี่กลัวความยากจน และหวังความร่ำรวย บันทึกโดยอันบุคอรี สาม การบริจาคให้กับครอบครัวหรือเครือญาติที่ใกล้ชิด พวกเราหลายคนคิดว่าการบริจาคให้กับคนยากจนนั้นดีที่สุด แต่ท่านนาบีกลับส่งเสริมการให้แก่สมาชิกครอบครัว และเครือญาติที่ใกล้ชิดมากกว่า ท่านได้กล่าวไว้ว่าการบริจาคให้กับคนยากจนคือการบริจาค คือได้รับผลบุญการบริจาค ในขณะที่การให้แก่เครือญาติใกล้ชิดนั้นได้ถึงสองอย่างคือ ผลบุญจากการบริจาคและการเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ บันทึกโดยอาติรมิซี สี่ การบริจาคยาริยะโดยท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า เมื่อมนุษย์ตายไปแล้วการงานของเขาจะถูกตัดขาดยกเว้นสามอย่าง ได้แก่การบริจาคยาริยะ ความรู้ที่ให้ประโยชน์ และลูกที่ดีที่คอยขอดุอาให้กับเขา บันทึกโดยมุสลิม บริจาคยาริยะก็คือการบริจาคที่ทำให้เราได้รับผลบุญอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นการบริจาคที่ก่อให้เกิดความดีงาม หรือสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นอยู่เสมอนั่นเอง ขออัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือเราทุกคนในเรื่องการบริจาค และทำให้ทุกการบริจาคของเราเป็นการบริจาคที่ดีเลิศที่สุดครับ